งานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์ งานดัดงานแก้แชสซีนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องช่างศักดิ์ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูงานแก้ดัดแชสซี Isuzu D-Max X Series ตัวเตี้ยนะครับคันนี้เครื่อง 1.9 สำหรับคันนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาทางด้านขวานะครับลูกค้าเพิ่งซ่อมเสร็จได้เดือนกว่าๆนะครับรถก็ขับไม่ได้เลยนะครับก็นำมาให้ช่างศักดิ์แก้ให้อ่ะวิธีการแก้งานของช่างศักดิ์เองนะครับเราก็จะต้องถอดอุปกรณ์ช่วงล่างออกให้หมดเลยไล่ตั้งแต่ปีกนกถังน้ำมันยกเครื่องอ่ะ ออกให้เกลี้ยงเลยเสร็จแล้วก็เอาแชสซีนี่มาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะทำการดัดนะครับพอล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอารถเนี่ยกลับเข้ามาที่เดิมนะครับเหลือไว้ด้านหลังเนี่ยเหลือไว้แค่ เฟืองท้ายนะครับเหลือไว้แค่เฟืองท้ายแล้วก็ล้อ2อันนะครับเพื่อที่จะทำการเข็นเนาะมันจะได้เข็นง่ายๆหน่อย อ่ะหลังจาก เอารถเข้ามาแล้วนะครับก็จะพา เพื่อนๆมาดูความเสียหายแล้วก็เช็ค มุมทะแยง นะครับก่อนที่จะทำการดัดหรืองาน แก้แชสซีนะครับคันนี้เป็นงานแก้นะครับไม่ใช่งานดัดใหม่ นะครับเราก็จะต้องเช็คมุมทะแยงนะครับของตัวแชสซีให้ได้ก่อนนะครับจำตัวเลขไว้นะครับเพื่อนๆทุกคน 181.8 นะครับทั้ง ทางด้าน หน้าหลังซ้ายนะครับหลังซ้ายวัดมาหลังขวา นะครับอีกมุมนึงนะครับฝั่งนู้น 181.8 ฝั่งนี้ 182.6 นะครับบริเวณริมรูนะครับเราจะวัดตรงไหนก็ได้นะครับเลือกเอาในส่วน mark ที่มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเพราะว่าก่อนที่จะทำการไล่แก้แชสซีเนี่ยก็จะต้องเช็คมุมทะแยงให้ได้ก่อนเพราะว่าหนึ่งรถคันนี้ที่เคยไปทดสอบแล้วก็ไป test มาเนี่ยนะครับปล่อยมือไม่ได้เลยนะครับรถมันจะไปทางซ้ายเยอะนะครับก็คือ วิ่งออกทางซ้ายเลยนะครับปล่อยมือแล้วก็วิ่งออกทางซ้ายอย่างเดียวเลย นะครับมันสาเหตุที่มันวิ่งออกทางซ้ายเพราะว่าตัวแชสซีเนี่ยมุมทะแยงมันเพี้ยน นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับ ช่างศักดิ์ก็ทำการดัดแชสซีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็คือแชสซีเนี่ยอยู่ในสภาพที่ปกติแล้วเหลือแค่ทำการไล่เก็บงานแล้วก็พ่นสีนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเดี๋ยวช่างศักดิ์จะพ่นเป็นสี กึ่งเงากึ่งด้านนะครับแบบโรงงานให้นะครับเวลาประกอบนี่มันก็จะได้สวยๆพวกน็อตพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ช่างศักดิ์ก็จะ ล้างทำความสะอาดให้แล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับคลิป ที่แล้วนะครับที่ช่างศักดิ์ก็เคยลงคลิปหลายๆคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน นะครับมุมทะแยงนะครับเช็ค ทุกจุดทุกช่อง นะครับว่า รถแต่ละช่องนะครับมุมทะแยงเนี่ยมันไม่เท่ากันทุกช่องนะครับมันจะขาดเหลือกันแค่ประมาณสัก2มิล3มิลหรือเต็มที่ก็ครึ่งเซนนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่มันก็จำเป็นนะครับที่เราจะต้องดันมุมทะแยงก่อนนะครับหนึ่งนะครับมุมทะแยงเนี่ยนะครับถ้ามันเพี้ยนเยอะนะครับ มันก็จะมีผลสำหรับ การบิดตัวของรถบางครั้งมุมทะแยงเพี้ยนนิดเดียวเราดันมุมทะแยงออกนะครับตัวแชสซีก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมแต่ในเคสนี้นะมุมทะแยงมันเพี้ยนเยอะ นะครับเหมือนกับเคสที่แล้วก็เป็น Isuzu D-Max ตัวสูงเหมือนกันนะครับคันนั้นก็มุมทะแยงเพี้ยนไป5เซนกว่าๆนะครับคันนี้ก็สักประมาณ3เซน3เซนนี่มีผลนะครับไม่ได้เลยแล้วก็ รถเนี่ยบิดผิดรูปนะครับตัวแชสซีนี่บิดผิดรูปเดี๋ยว เพื่อนๆทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะรู้เองว่า แชสซีเนี่ยมันบิดผิดรูปยังไงพอเราเช็คมุมทะแยงทุกจุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจำเอาก็ได้หรือจะจดไว้ก็ได้นะครับถ้าเรา น้องๆที่เป็นช่างมือใหม่ก็จดไว้ก็ได้เผื่อมันเดี๋ยวมันจะลืมนะครับพอเรารู้ตำแหน่งของ มุมทะแยงเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตำแหน่งนะครับความเพี้ยนของตัวแชสซีมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับช่างศักดิ์ก็จะ ดันมุมทะแยงนะครับช่างศักดิ์ก็จะดันมุมทะแยง มาทางด้านหน้าขวานะครับโดยใช้ไฮดรอลิกดันจนกว่าจะได้นะครับก็ก่อนที่จะดัน ก็เชื่อมเหล็กฉากไว้บริเวณมุมของแชสซีด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายสำหรับตัวแชสซี นะครับเราก็จะดันสักประมาณ3ครั้งนะครับ เพราะว่า1นะครับรอบแรกเนี่ยนะครับเราก็ดัน ดูก่อนว่าน้ำหนักขนาดนี้นะครับมุมทะแยงมันจะไปมากน้อยสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าเราเช็คแล้วนะครับมุมทะแยงยังไม่ได้ก็ดันเผื่อน้ำหนักขึ้นไปอีกทำแบบนี้นะครับซ้ำอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับครั้งที่3ก็ มุมทะแยงของแชสซีก็เท่ากัน นะครับหลังจากมุมทะแยงนะครับ ที่เราวัดเนี่ยนะครับมันเท่ากันหรือมันใกล้เคียงกันมันอาจจะขาดเหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า แชสซีเราเนี่ยยังดัดไม่เสร็จนะครับเราแค่ดันมุมทะแยงไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าแชสซีที่มุมทะแยงไม่เพี้ยนเยอะ แต่แชสซีมีการบิดเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะไล่จับ ระดับน้ำ ด้านท้ายได้เลยนะครับเหมือนทุกคลิปที่ช่างศักดิ์ลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับการจับระดับน้ำด้านท้ายนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีนะครับช่างศักดิ์ทำงานยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆก็ได้อ่ะ พอเราวัดนะครับมุมทะแยงได้เรียบร้อย นะครับยังไม่ปล่อยนะครับไฮดรอลิกเนี่ยต้องค้ำไว้ถ้าเพื่อนๆใช้ไฮดรอลิกก็ค้ำไว้เลยหรือใช้เป็นเกลียวดันก็ค้ำไว้ก่อน นะครับแต่ถ้าใช้เป็นเกลียวดำเนี่ยไอ้เกลียวดันเนี่ยมันก็จะทำงาน มันจะทำงานช้าหน่อย นะครับเพราะว่ามันต้องใช้กำลังเยอะนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเหล็กมาวางพาดด้านท้ายแล้วก็นั่งเล็ง สำหรับคันนี้นะครับฝั่งซ้ายของเขาเนี่ยมันจะสูงฝั่งขวาของเขาเนี่ยมันจะต่ำ สังเกตดูเลยนะครับรถที่เข้ามาวันแรกเนี่ยฝั่งขวาจะต่ำลงมาก นะครับฝั่งขวาจะต่ำลงมากสาเหตุที่ต่ำลงนะครับก็คือแชสซีเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยนะครับ มันทางด้านหน้าขวาเนี่ยมันจะสูงขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้รถต่ำอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่ยกเหล็กดูนะครับแล้วจะรู้ว่าแชสซีเนี่ยนะครับมันต่ำมากน้อยแค่ไหน นะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าตำแหน่ง มันต่ำมากน้อยสักแค่ไหนเราก็ยึด ล็อกเหล็กทางด้านหน้าซ้าย นะครับลงเข้ากับราง ในส่วนของหน้าในส่วนของด้านหลังขวา นะครับด้านหลังขวาเนี่ยนะครับเราก็ ใช้แม่แรงนะครับขึ้นนะครับเหมือนแบบที่ช่างศักดิ์ทำก็ได้หรือเพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ทำได้เลยขอแค่ ยก ด้านท้ายของแชสซี ยกด้านท้ายของแชสซีขึ้น ให้มันเท่ากัน นะครับ แล้วก็ใช้ระดับน้ำวางนะครับแล้วก็สังเกตดูระดับน้ำก็ได้หรือจะนั่งเล็งเอาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัด พอเราทราบแล้วนะครับว่าด้านท้ายเนี่ยมันเสมอกันแล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้นี่วางมาเป็นระยะระยะนะครับเล็งเป็นช่วงๆนะครับ เล็งช่วงท้าย ของกระบะแล้วก็ช่วงกลางของตัวเชสซี นะครับเราก็จะได้รู้ว่าเชสซีเนี่ยมันบิดไปทางไหนมันเริ่มบิดตั้งแต่จุดไหนก่อนเราจะแก้ตั้งแต่จุดไหนงานแก้เนี่ยนะครับหลังจากที่ดันมุมทะแยงได้เรียบร้อย เราก็จะดัดบิด มาตั้งแต่ด้านหลังนะครับ ช่างศักดิ์เนี่ยจะดัดบิดมาตั้งแต่ด้านท้ายก่อนเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเราจะมาดัดบิดด้านหน้านี้ไม่ได้นะครับงานเนี่ยมันต้องแก้ มาตั้งแต่บริเวณที่ จับระดับน้ำให้ แชสซีด้านท้ายเนี่ยเท่ากันแล้วก็ค่อยไล่เดินมาด้านหน้า ไปทีละช่องทีละช่องทีละช่อง จนไปจบที่ด้านหน้าของ แชสซี นะครับจนไปจบที่ด้านหน้าของแชสซี มันถึงจะเท่ากันนะครับสังเกตดูตอนนี้นะครับด้านหลังบริเวณไม้ที่2ที่ช่างศักดิ์วางเนี่ยทางด้านหน้าขวานะครับมันจะต่ำ เนี่ยตรงที่ช่างศักดิ์ชี้มันจะต่ำ ก็ใช้แม่แรงขึ้นตรงนั้นแล้วก็ใช้โซ่คล้องด้านหน้าไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักเนี่ยมัน balance กันแล้วก็ใช้แม่แรงขึ้นตรงนี้เพื่อที่จะให้แชสซีฝั่ง หน้าไอ้หลังขวาเนี่ยมันขึ้นเท่ากันฝั่งโน้นก็ ใช้แม่แรงรองไว้เฉยๆอย่าไปขึ้นนะครับใช้แม่แรงรองไว้เฉยๆนะฝั่งนี้ก็คือใช้แม่แรงตัวเนี้ยต้องขึ้น อันนี้ก็ช่างศักดิ์ก็ขึ้นอยู่ประมาณสัก3ครั้งนะครับ ขึ้นอยู่ประมาณสัก3ครั้งนะครับ พอขึ้นครั้งแรกนะครับก็เผื่อน้ำหนักไว้ด้วย พอขึ้นครั้งแรกเผื่อน้ำหนักไว้ปุ๊บเราก็มานั่งเล็งดู นะครับถ้าเราขึ้นเผื่อขนาดนี้ แล้วเราไปปล่อยดู มันเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันก็โอเคแต่ถ้ามันยังไม่เท่ากัน มันยังขึ้นไม่พอหรือมันขึ้นเยอะไป นะครับเราก็มาคำนวณ ดูนะครับว่าน้ำหนักที่เราขึ้นแม่แรงเนี่ยนะครับ ตอนแรกก็ขึ้นประมาณนี้น้อยไป นะครับพอขึ้นครั้งที่2ที่3ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า แชสซีด้านท้ายเนี่ยมันจะได้ นะครับ พอเราปล่อยแม่แรงต้องเอาเหล็กออกนะครับ ต้องเอาเหล็กที่เราหนุนออกนะครับทุกอย่างมันต้องเป็นอิสระ ตรงกลางนะครับเราก็ใช้3ขาตั้งเห็นไหมครับช่างศักดิ์จะ ใช้3ขาตั้ง ย้ำนะครับ3ขาตั้งปีกนกบนล่างคอมงคอม้าถังน้ำมันอุปกรณ์ทุกอย่างเอาออกให้หมด นะครับเพราะว่างานแก้งานดัดแชสซีงานจัดระดับเนี่ยมันจะต้อง ให้ในส่วนของแชสซีเนี่ย นะครับน้ำหนักสองข้างมันต้อง balance กัน ไม่มีข้างใดข้างหนึ่งหนักกว่าแล้วก็ข้างใดข้างหนึ่งเบากว่านะครับเราก็จะต้องถอดออกหมดเลยนะครับเหลือไว้แค่ด้านท้ายเนี่ยนะครับบริเวณเหลือไว้แค่ เฟืองท้ายแล้วก็ล้อ2อันนะครับแล้วก็ตั้งสามขาไว้ตรงกลางทีนี้มันจะเล็งรู้เลย นะครับน้ำหนักของแชสซีเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนรถมันจะบิดเบี้ยวไปในทิศทางไหนเราจะรู้เลยนะเพื่อนๆลองนั่งสังเกตดูเห็นไหมครับ ด้านท้ายเนี่ยนะครับเราดัดเท่ากันแล้วแล้วก็วางไม้ตัวที่2นะครับวางเหล็กตัวที่2แล้วก็เล็ง นะครับเล็งกลับไปหาเหล็ก ตัวที่เราวางไว้ที่มันเสมอกัน นะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะไล่มาดัดตรงไหนต่อก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนยาวมาถึงด้านหน้า นะครับจนยาวมาถึงด้านหน้า พอด้านหน้าเห็นไหมครับพอวางเหล็กตัวที่3ลงไปนะครับวางเหล็กตัวที่3ลงไปทีนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่า นะครับรถคันนี้ เนี่ยแชสซีเนี่ยมันบิดเยื้องกันก็คือ หน้าซ้ายนะครับสูง นะครับหลังขวาเนี่ยมันก็จะสูงก็คือมันบิดไปคนละทิศคนละทางหมดเลย นะครับทีนี้เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับด้านท้ายช่างศักดิ์ก็ใช้โซ่ คล้องไว้นะครับในจุดที่มันเริ่มสูง นะครับ ทีนี้ด้านหน้าก็คล้องไว้แล้วก็ใช้แม่แรงขึ้น นะครับในส่วนของจุดนะครับที่มันต่ำ นะครับก็คือด้านท้ายเนี่ย ตรงกลางมันเสมอกันตรงไหนก็คล้องโซ่ทางด้านในแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เห็นแม่แรงสีส้มๆไหมครับที่ช่างศักดิ์ก็ เอาแม่แรงไปขึ้นไว้เฉยๆแล้วก็น้ำหนักที่มันจะขึ้นเยอะก็อยู่ตรงไอ้เข้ตัวใหญ่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลองขึ้นแม่แรงตัวนี้ก่อนนะครับถ้าแม่แรงตัวนี้น้ำหนักมันพอนะครับช่างศักดิ์ก็จะขึ้นให้มันได้เลย นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ก็จะเอาแม่แรงตัวเนี้ยไปลองไว้ฝั่งนู้นแล้วก็เอาแม่แรงตัวสีส้ม นะครับมาขึ้นฝั่งนี้แทนเพราะว่าแม่แรงตัวสีส้มเนี่ยนะครับน้ำหนัก มันขึ้นตรงๆแม่แรงมันจะตัวใหญ่กว่า แล้วก็มันจะขึ้นได้เยอะกว่า ไอ้แม่แรงไอ้เคตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปเลย นะครับ ขึ้นแล้วก็ปล่อยดูนะครับ พอปล่อยดูปุ๊บนะมานั่งเล็งดู นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ แชสซีบริเวณทางด้านเบ้าโช้คเนี่ย มันเริ่มที่จะขึ้นมาเกือบจะเท่ากันแล้ว แต่ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่เราขึ้นแม่แรงเนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้ เพราะว่าหนึ่ง เรายังไม่ได้ใช้ไฟเป่าช่วย นะครับ อ่ะลองอัดเข้าไปให้มันเต็มที่ เพราะว่าช่วงนี้นะครับแชสซีเนี่ยมันจะแข็งมาก นะครับ แล้วก็ช่วงของการบิดตัวของแชสซีเนี่ยมันไม่ได้บิดช่วงยาว มันเป็นการบิดช่วงสั้นสลับกันซ้ายขวา นะครับ พอมาถึงช่วงสั้น จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟเป่า ช่วยด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เป่าแดงนะครับหนึ่งนะครับถามว่าทำไมไม่ได้เป่าไฟให้แดงเลยนะครับ ก็แชสซีเนี่ยมันโดนไฟมาเยอะ นะครับ ถ้า มันโดนไฟมาเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟเป่าเยอะก็ได้นะก็เป่าสองข้าง บนล่าง นะครับ เพื่อที่จะทำให้เหล็กเนี่ยมันมีการยืดตัวกลับคืนไป นะครับ แล้วก็ เพิ่มน้ำหนักของไฮดรอลิกนะครับ ไปเรื่อย ก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านท้ายตรงกลางแล้วก็มาด้านหน้าก็ทำแบบนี้ขยับมาขยับมาเรื่อยๆนะครับคันนี้รู้สึกว่าแชสซีเนี่ยจะบิดเบี้ยว ผิดรูปทั้งท่อนเลยนะครับ ถามว่า รถเนี่ยมันจะวิ่งได้ยังไงนะครับเพื่อนๆทุกคนมันวิ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าแชสซีมันบิดเนี่ยตอนนี้แชสซีก็เริ่มที่จะ มาขนานกันแล้วแต่ยังไม่ได้ นะครับ มันยังไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดัดทีเดียวแล้วมันได้ เขาเรียกว่าได้ทั้งท่อนเลยนะครับ เราก็จะต้อง ค่อยๆดัดทีละช่องทีละช่องแล้วก็เดินหน้ามานะสำหรับ งานดัดแชสซีมันจะต้องมีรางอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีรางอย่างนี้นะครับ เราเมื่อก่อนเนี่ยที่ช่างศักดิ์ดัดเราช่างศักดิ์ก็จะใช้เป็น ไม้กากบาทนะครับ แต่ทีนี้ มันเหนื่อยสำหรับการดัดแล้วก็งานเนี่ยมันถ้ามันดัดเกิน มันดัดบิดเกินนะครับ ทีนี้มันก็จะเหนื่อยสำหรับการยกเหล็กกลับไปกลับมายกไม้กลับไปกลับมานะครับ ก็เลยทำแท่นตัวนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับ แท่นตัวนี้นะครับมันก็ออกแบบมาสำหรับงานดัดแชสซี นะครับ โดยเฉพาะแล้วก็ดึงตัวถังเพราะว่าหนึ่งมันจะมีตัวดึงตัวล็อกนะครับ รางนะครับ รอบทิศทางหมดเลยนะครับ มันจะทำง่ายแล้วก็สะดวก นะครับนี่เอาพอ ด้าน นะครับ บริเวณเบ้าหัวโช้ค นะครับ เริ่มที่จะได้แล้วแต่ยังไม่ได้นะครับ ก็ ช่างศักดิ์ก็จะเคลื่อนนะครับ ตำแหน่งของการดัน นะครับก็สลับแม่แรงนะครับ ตอนนี้ต้องสลับแม่แรงเพราะว่าแม่แรงตัวใหญ่เนี่ยไอ้ขี้มันแม่แรงด้านในมันตัวเล็กน้ำหนักมันไม่เยอะ นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวสีส้มนะครับ ตัวสีส้มเนี่ยจะมาตั้งตรงแล้ว จะดันได้ง่ายกว่า ก็คือน้ำหนักของตัวแม่แรงตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็ขึ้นเหมือนกัน เพราะว่า แชสซีฝั่งที่แม่แรงตัวใหญ่มันก็ต่ำลง นะครับ หัวแชสซีฝั่งที่แม่แรงตัวสีส้มเนี่ยนะครับ มันก็ต่ำลง นะครับ ก็คือมันบิดไปคนละทิศคนละทาง นะครับ นี่ก็ขึ้นแม่แรงตัว ไอเคตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นแม่แรงตัว สีส้มด้วยนะครับ มันถึงจะทำให้ แชสซีทั้ง สองฝั่ง แล้วก็ตรงกลาง นะครับ ขึ้น นะครับมาเท่ากันนะครับ อันนี้ต้องใช้ไฟเป่าช่วยด้วยนะครับ บริเวณนะครับรอยต่อต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้ไฟเป่านะครับอ่ะเดี๋ยวช่างศักดิ์จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเล็งดู นะครับนี่ สังเกตดูนะครับ ถ้าแชสซีมันเท่ากันแล้ว เหล็กทุกตัว นะครับ ยังไม่รวมตัวสีแดงนะครับ เพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยนะครับ หัวมันยังตกอยู่นะครับ นับตั้งแต่ตัวที่ 2 ทางด้านหน้าแชสซีตัวที่ 2 3 4 ตัวสีเขียวตัวสีเหลือง จนมาถึงตัวด้านท้ายที่มี ไม้วัดระดับน้ำอยู่นะครับ มันก็จะต้องขนานกันหมด นะครับนี่มันต้องขนานกันแบบนี้ถ้าแชสซีมันได้ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ขนานกันนะครับ ถ้ามันไม่ขนานกัน นะครับ ก็แสดงว่าแชสซีบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ เราจะวางตำแหน่งไหนก็ได้ จะวางบริเวณแชสซี จะวางบริเวณแป้นยึดกระบะแป้นยึดหัวเก๋ง นะครับ ทุกอย่างวางได้หมดนะครับ ถ้าแชสซีมันเท่ากันทั้งท่อน เรานั่งเรียงดูยังไงมันก็เท่ากันทั้งท่อนแน่นอน ถ้าแชสซีเราใช้ได้ นะครับนี่คลิปวิดีโอก็เดินทางมา ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความสนใจทางด้านงานแก้ดัดแชสซีขั้นตอนแล้วก็วิธีการดัดแก้นะครับ ช่างศักดิ์ก็มีแนวทางการทำงานแบบนี้ มานำเสนอ นะครับ ความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนสนใจ นะครับหรือถูกใจคลิปวิดีโอช่างศักดิ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องช่างศักดิ์ชาแนลด้วย หรือใครที่อยากจะติดต่อสอบถามก็เบอร์โทรศัพท์ 094 924 0097 สวัสดีครับ